หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะครับ ก็เป็นขึ้นชื่อว่าเป็นพระเกจิ ที่เป็นรองจาก หลวงพ่อเงินเท่านั้นเองนะครับ เท่าที่ เราได้ยินได้ฟังจากประวัติของท่านมานะครับ เป็นพระที่ อยู่ที่ใกล้เรานะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพไม่ไกลจากปทุมนะครับ ก็คือสระบุรีนี่เองที่ วัดหนองปลาหมอนะครับตำบลหนองปลาหมอ ถ้าใครมีโอกาส ได้ไปนะครับ ก็อย่าลืม แวะ สักการะ รูปของท่านนะครับ ยังมีรูปเคารพของท่านที่หล่อไว้นะครับ ที่อยู่วัดหนองปลาหมอ ซึ่งผมก็มีโอกาสไปหลายรอบด้วยกันนะครับ เป็นพระเถระ หรือเกจิที่ได้รับความ นับถือนะครับ จากชาว จังหวัดสระบุรีเป็นอย่างสูงนะครับ เป็นพระที่องค์ไม่ใหญ่นะครับ องค์เล็กๆแต่ราคาก็ไม่เล็กตามองค์ไปด้วยนะครับ มีราคาที่ค่อนข้างจะสูง ด้านหลังนะครับ ก็มาดูด้านหลังกัน ก็จะ มีด้านหลังออกมาในลักษณะ ที่ กำลังเห็นอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นการอุดผงนะครับ อุดผง แล้วก็อุดอัฐินั่นเอง แล้วก็เป็น อุดด้วยทองแดงนะครับ นั้นก็ให้เราได้ ชมกัน เป็นพระที่ องค์ไม่ใหญ่นะครับ องค์เล็กๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของ พุทธคุณก็ไม่เล็ก ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาก็ไม่เล็กนะครับ เป็น รูปหล่อนะครับ ซึ่งสมัยก่อนก็จัดอยู่ใน หนึ่งเบญจภาคีพระรูปหล่อนะครับ ถ้ายุคสมัยก่อน แต่มายุคปัจจุบันนี้การ แสวงหานี่ก็ค่อนข้างจะยากนะครับ ก็เลยกลายเป็น อดีตนะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะหาได้ยากนะครับ มีสนนราคาที่ปัจจุบันนี้ก็หลักล้านขึ้นนะครับสำหรับ พระ ของหลวงพ่อ ที่ วัดหนองปลาหมอนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญ ที่อยากจะให้ บรรดาญาติธรรมได้ชมกันชัดๆนะครับ ซึ่งผมเองเนี่ยผมจะไม่ชี้ตำหนิเหมือนกับคนอื่นนะครับ เพราะว่า คนอื่นอาจจะไปชี้ตำหนินะครับ แต่ผมเองผมอยากจะให้ บรรดาเพื่อนๆญาติธรรม ได้ชม กันว่าลักษณะของด้านหลังเป็นแบบไหนนะครับ ของหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนี้ ด้านหลังท่าน มีลักษณะเป็นแบบไหนสังฆาติเป็นแบบไหนนะครับ ส่วนด้านหน้าของท่าน ที่ ดูแล้ว ว่าออกมา มีความชัดเจนมีความสวยงามเป็นแบบไหน อันนี้คือสิ่งที่ผมอยากจะ ให้บรรดาเพื่อนๆญาติธรรมได้ชมกันได้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เผื่อไปเจอที่ไหนเพราะปัจจุบันนี้ เห็นทำขึ้นมาเลียนแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ถ้าเรามาดูเนื้อหามวลสารและจะยังไม่ถึงนะครับ แต่ลักษณะที่เราเห็นก็คือใกล้เคียงกัน ใกล้เคียง คือลักษณะรูปร่างหน้าตาใกล้เคียงกัน แต่มวลสารหรือความเก่าของโลหะยังไม่ถึงนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถือโอกาสนำมา ให้เพื่อนๆได้ชมไว้แต่เพียงแค่นี้ครับ